ที่มีประชาชนอยู่ถูกตัดไฟแล้วหรือยังคะ
ไม่ส่วนใหญ่ที่นี่น่ะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเขาจะยกสูง เขาจะมีตัวตัด
ส่วนชั้นล่างกับชั้นบนแยกตัวไฟฟ้ากัน
ใช่ใช่คือเราท่วมทุกปีไงแต่ฟืนมันหุงไม่ได้แล้วว่าน้ำมันท่วมพื้น ได้เขาได้นี่ครับตรงนี้เขาริมนี้เลย
นี่เหรอที่ว่ามีหมอมากายภาพให้
อ่ามีหมอมากายภาพครับ
หมอน่ารักมากเลยเข้ามาด้วย
สวัสดีครับ
สมพงษ์อยู่ข้างหน้าได้สมพงษ์สุขี
สมพงษ์สุขีข้างหน้า เห็นไหมเจอคนถูกใจก็จะยิ้มแย้มเออ คุยกับ
นะป้าหายไวๆนะแล้วก็ทำกายภาพ
ทำกายภาพโอ้ถ้าคุยได้คุยกับปอนานเลยแหละ
นะ ถูกนะนะรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่ นะ ไปแล้วป้าทุมสวัสดีครับฝากพี่ดูครับ
ขอบคุณมากปอ
จะจะประเมินประเมินว่าเขาจะอยู่กันได้หรือเปล่าถ้าท่วมพื้นแล้วอยู่ไม่ได้ผมอพยพหมด
ว่าห้องนี้มีฐาน
อ่ากระดานออกไปเลย ดันพี่ดันค้างค้างไว้หน่อยถนนในหมู่บ้านก็จะล้อมออกไปนี่แล้วมีสะพานสะพานก็จะเหลือหน่อยเดียวตรงกลางน่ะมีกงมีไก่อยู่บนสะพานหมด วงวัดท่วมหมดท่วมพื้นหมด เขาก็ยังอยู่กันเนี่ยเหลือนิดเดียวเนี่ย
แม่น้ำเลยมีไฟลำบาก
ไก่เหมือนนกแล้ว
ท่วมเร็วไหมคะตอนที่น้ำมันหลาก แสดงว่าอยู่แช่น้ำถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่อยู่แช่น้ำ เนี่ยมิดหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่จะส่วนใหญ่จะท่วมพื้นชั้นสองหมด มีน้อยหลังที่ที่จะไม่
ไม่ดุนน่ะ
อยู่แบบยกพื้นอยู่เลยอะ กะเพราพริกอะไรพวกนี้เพราะว่าเราน้ำท่วมทุกปี
ผู้ใหญ่ที่ว่าหนีน้ำตั้งแต่ตอนแรกก็ยังท่วมอยู่
บ้านน่ะสูงประมาณสามเมตรได้นะ บ้านขึ้นมาก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วตอนเนี้ย
หกสิบ
นะใช่ไหมพี่แดงประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้
ยกพื้นมาสูงเมตร
พอจะเข้าใจแล้วว่าวันนั้นคุยกับป้าแถวแถวแถวบ้านนี่แหละเขาบอกว่าเคยท่วมแต่มันไม่เยอะ
ใช่ครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยทุกท่วมปล่อยได้หมด
ครับ
อยู่ในห้อง
เขายกพื้นทั้งหมด
ยกพื้นทั้งหมด
ข้างในยกพื้นทั้งหมด
ป้าเดิน ไอ้เหล็กนี้ไงก็เลยไม่กล้าลงลื่นกลัวลื่น
อืม ยกพื้นแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทุกปี
ทุกปี
ทุกปีทุกปี
อ๋อนี่ขนาดยกพื้นแล้วก็ยังน้ำยังขึ้นถึงเนาะ
ทำเตียงไงทำเตียงนั่ง
อ๋อ
ป้าก็อยู่แค่ตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ย
สภาพเนี้ย
เราเห็นฝั่งหนึ่งเนี่ยมีคันกั้นอีกฝั่งหนึ่งแห้ง
ก็คือเราเราจะต้องดูแลตรงนู้นเพื่อที่จะดูแลโรงพยาบาลดูแลส่วนราชการอำเภอเทศบาลไม่ให้น้ำท่วมเพื่อให้เขาว่ามาดูแลเราอีกทีนึงถ้าเราปล่อยเข้าไปก็คือเราก็คือเหมือนติดเกาะเลยเราจะออกไปไหนไม่ได้เลย การ การจะมาช่วยเหลือก็เข้าไม่ได้ เราก็ต้องยอมให้อีกฝั่งหนึ่งน้ำไม่เข้า
แต่ว่าชาวบ้านเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจครับที่นี่จะไม่มีการประท้วงนะที่นี่จะไม่มีการประท้วงเพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องเราต้องเอาไว้อะ เพราะว่ายอมเดือดร้อนดีกว่าให้ตรงนู้นเขาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเรา